ค่ะเรามาช่วงของการสนทนานะคะในรายการวันนี้ยิบหยกของความสำเร็จในกลุ่มเทผลิตกระจูดนะคะอีกกลุ่มหนึ่ง พี่น้องค่ะหลายคนบอกว่าโอ้ไม่หนได้สัมผัสเลยพอเพิ่งมารู้ตอนเทนายกชู่เรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนไม่ว่าอีเป็นผ้าขาวมาหรือว่าผลิตภัณฑ์กระจูดในครั้งเทกระจูดนี่ก็คือตอนเทลงมาเทจังหวัดนราธิวาสนะคะส่วนผ้าขาวมาก็ไปดังใหญ่โยเพราะว่าใครต่อใครก็มักจะมาผูกเอวนายกมาผูกข้อมามอบให้เป็นของที่ระลึกนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เลยถูกนำไปสู่การกระจายหรือว่าขยายความเป็นประโยชน์ในผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะนอกเหนือจากเทจังหวัดนราธิวาสแล้วพี่น้องคะก็จะสังเกตว่าในพื้นที่ของภาคใต้บ้านเราแหล่งที่จะทำให้มีทรัพยากรกระจูดเนี่ยก็ยั่งกระจายกันอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะเทจังหวัดพัทลุงก็มีนะกระจูดทะเลหน่อยนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังนึกเลยว่ามันน่าจะเป็นพลูซ้ายเดียวกันไม่ถึงว่าพื้นที่ดินเปรียวแล้วก็มีความสมบูรณ์ของทรัพยากรกระจูดนำไปสู่ทรัพยากรที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบในการจักสานกระจูดนะคะเทบานย่วนนอกตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เราจะได้แล้งกับพี่ยินดีเพชรเกลือเป็นประธานกลุ่มกระจูดบ้านยวนนอกนะคะสวัสดีค่ะพี่ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ยินดีทำกลุ่มผลิตภัณฑ์กระจูดเนี่ย มันน่านขนาดไหนแล้วเล่าประวัติของการผลิตผลิตภัณฑ์ของพี่ยินดีให้เราได้รับทราบมันก่อนค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ปีอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ ปีก็เริ่มตั้มเป็นเป็นรอบแล้วเป็นรอบรอบหน้าใส่เกลืออะไรไปนานจะไม่ก่อนก็ไม่มีไม่มีการที่ว่าว่าที่กันกับปาเปียตอนนั้น
อืมค่ะ
ซึ่งก็ทำสร้างซาได้ไปนานเนี่ยสร้างซาปูนนอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมหมายถึงว่าตอนแรกๆที่เราได้เริ่มหัดสมัยเด็กๆก็คือเมื่อกับการสานแบบง่ายๆก่อนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้พอตอนหลังๆจากสิบเอ็ดปีตอนนี้นะว่าคล้าวกันมึงกับยินดีนะว่านะก็คือผ่านมาหลายๆปีแล้วเนี่ยค่ะกระบวนการในการที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีความละเอียดขึ้นหรือมีความซับซ้อนขึ้นเนี่ยค่ะเรามีขั้นตอนมาผันผือไข่มังที่อีกข้าวไปดูแลหรือการได้ดูงานอะไรพวกเนี่ยค่ะพินดีเล่าตรงนั้นด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ได้เพราะว่าได้จัด จัดสร้างจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาก็ตอนนั้นการ ราชินีพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงก็เขาข้าเสด็จมาที่เนินตำมั่ง
ค่ะ
แล้วก็พวกเราในกลุ่มยนนกเนี่ยนะได้ป้าคนไป
อืม ค่ะ
แล้วก็สมาชิกไปประมาณยี่สิบว่าสิบว่าคนค่ะซึ่งเราไปก็เป็นตั้งกลุ่มไปก็กลุ่มของราชินี
อืม
จัดสร้างแล้วก็ตั้งตั้งเนินตะมั่งก็ตั้งตาในให้ไอ้ปาตาในปีนี้นี่แหละไปอัดเตียนก่อน
ค่ะ
มัดทำผลิตภัณฑ์กระเป๋าแบบตางๆแล้วก็ได้มาซ้อนฝึกซ้อนนัดซ้อนในสมาชิกในหมู่บ้านค่ะ
อืม่ ค่ะ ค่ะค่ะ น่าจะทำให้หลายคนนึกถึงผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศิลปาชีพนะว่าพินดีนะ
ค่ะ
อ่าค่ะที่นี่นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้การพัฒนาขึ้นของผลิตภัณฑ์หรือว่าการกระจายกลุ่มสมาชิกเทมาจากสารกับกระจูดเนี่ยค่ะพัฒนาขึ้นมาผือมัง
ก็พัฒนาตามรูปแบบที่ว่าลูกค้าเขาสั่งค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้ ไม่ว่าลูกค้าสั่งแบบไหนก็ทำได้กันทั้งหมดเพราะว่าตามตังตามตลาดที่เขาสั่งเราทำได้
ค่ะ
กระเป๋าค่ะ
ค่ะ เอ่อหมายถึงว่าเราก็มีการพัฒนาเรื่องของการที่จะทำให้มันสวยงามขึ้นตามตามออเดอร์ว่าพนันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตามออเดอร์ค่ะ
ค่ะคณีนอกเหนือจากเหลืองของศาสตร์หรือว่านอกเหนือจากซอบนะคะที่พี่ยินดีแรงถึงว่าฮัดตั้งแต่เด็กๆสิบเอ็ดปีเนี่ยมันก็เลยมีการพัฒนาในความอยากขึ้นมาหรือความพิสดารที่ว่าสวยงามประดับตกแต่งอะไรขึ้นมาของกลุ่มค่ะจนถึงตอนนี้ยังสามารถฉิกโยกีไร่ทำผลิตภัณฑ์ออกมาในรูปแบบไหนมั่งคะ
ก็สมาชิกตอนนี้ยี่สิบสี่คนบอกว่าเป็นสมาชิกอยู่ในโครงการบรรดาดำริด้วยแล้วก็สมาชิกที่ว่าตั้งกลุ่มมาตั้งเล็กๆเล็กๆด้วยแล้วก็
อือหือ
เอ่อมารวบรวมกันก็ทั้งหมดยี่สิบสี่คนในช่วงช่วงเก้าราชวังด้วยของของโครงการค่ะ
อ่า ค่ะค่ะ มีมีปัญหาในเรื่องของตลาดไหมคะพี่ยินดีตั้งแต่เด็กๆและก็พอเวลาเปลี่ยนแปลงไปและร่วมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่อาจจะเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงช่วยเรื่องของการตลาดเนี่ยค่ะอยากจะให้เล่าว่าประสบการณ์ในการผลิตภัณฑ์กระจูดของตัวเองเนี่ยมันฟ้าฟันมาด้วยอะไรมั่งนะคะ
มัน มันอยู่แต่ว่าการสร้างเนี่ยมันมันได้ตามตลอดเลยมันเป็นเป็นอาชีพเป็นอาชีพเลยและกระจูดหมู่บ้านยวนนกค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ
มันอยู่เขตติดต่อกันกับตำบลกลิ้งกับตำบลก้อนาดมันติดต่อกันแล้วก็มีมีพื้นที่กระจูดเยอะแยะซึ่งก็เลย คนในหมู่บ้านใกล้เคียงไม่ว่าคนในบ้านยวนนกก็ไปเอากระจูดตีในตำบลกลิ้งหมดเลยเอามาจัดสร้างตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ
อืม อืมก็เลยทำกันมาต่อเนื่องกลายเป็นอาชีพที่สร้างได้ได้ให้กับคนในบ้านยวนนกเป็นอย่างดีว่าพนันนะคะที่นี่พอแล้งถึงเรื่องของกระจูดที่บอกว่ายั่งอยู่สมบูรณ์นะคะทางที่ตำบลเคร่งด้วยนะแต่ว่ามันมันอยู่ติดกันเหรอคะยวนนกกับเคร่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเขตติดต่อกันค่ะ
อ่าค่ะถ้าพนันให้พี่ยินดีลาวกระบวนการสักนิดนึงค่ะว่าวางอีได้มาเป็นเซนกระจูดและร่วมไปจนถึงไอ้ที่ไล่คนมักจะบ่นว่าแม่ขายแพงแต่ว่าพอเห็นกระบวนการได้มาซึ่งวัตถุดิบแล้วอย่างพานความเอ่อทำด้วยประณีตอย่างกับมือเนี่ยค่ะมันมันมีกระบวนการเพิ่นเผือค่ะพี่ยินดีค่ะตั้งแต่ห้าจูดมาเลย
ตอน ตอนเล็กที่ว่าลุงปลาปลูใช่ไหมคะลามันตั้งแต่นู้นเลยนะ
ค่ะ อือฮะ
ก็มันลำบากสักนิดแต่ว่าก็คือบ้านเราก็ต้องทำแบบนี้ต่ออีได้เบียร์ได้เงินได้ได้ไก่จ่ายในครอบครัว
อือฮึ
ก็ต้องต้องลงไปปลูกแล้วก็ไปต้อนไปเกี่ยวอะไรไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ควรต้อนแต่ว่าพอต้อนนั้นซ่านปลาซ่านซ่านปลาไม่ได้มันจะมันจะจำใช่ไหมซึ่งก็เลยเกี่ยวพอเกี่ยวใจเกี่ยวมันจะไม่จำเลยมากัดมากัดเส้นอีกทีหนึ่งมากัดเส้นแล้วก็มา
อืม
มาทู่ทู่เอาที่ว่ายาวไว้ไว้ไว้ตากแล้วก็สั้นไว้ตากแล้วก็มัดมัดเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็
อืม
คลุกโคลนโกนค่ะ
อืมค่ะค่ะ
คลุกคลุกโคลนให้ให้เส้นมันนิ่ม
อ๋อกำลังอีถามว่าคลุกโคลนเผื่อเผื่ออะไรอ่า
เพราะว่า ค่ะ เพื่อให้เส้นมันนิ่มค่ะมันจะไม่แตก
โคลนนี่ อ่ะพี่ดีโคลนนี่หมายถึงว่าเป็นเป็นดินโคลนดินเหนียวที่อยู่ในน้ำแสกๆเป็นนี่เหรอคะ
โคลน เป็นดิน ดินก็ต้องห้ากะต้องห้าดินที่ว่ามันเป็นสีขาวดินโคลนจากก้วนไงเป็นสีขาวขาว
อ๋อ อืม
มันจะได้เส้นขาวขาวถึงจะ เอามาพึ่งแดดอีกที่แบบคลุกเสร็จแล้วให้เด็ดน้ำปิ้งให้เด็ดน้ำแล้วก็มามาตากแดดเลยตากแดดเมื่อที่ว่าใต้รูไปทุ่งไปอะไรเลย
อืม อ่าฮะค่ะ
ตากแดดเองประมาณห้าแดด
ค่ะโอ้
ประมาณห้าวันค่ะห้าวันเสร็จแล้วก็เอามากลิ้งกับครกอีกที่ละแต่ว่ามันเส้นเบนมากัดเส้นโกน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ กัดเส้น
แล้วถึงอืมเชิญเลยค่ะพี่ยินดีค่ะ
ค่ะ กัดเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่
อืม
แต่ว่าตอนที่ว่าโยมอาจารย์นั้นต้องกัดเส้นโกนค่ะแล้วก็รีดให้เบนแล้วก็มานั่งถ้าว่าเขาจ้างแบบไหนแบบไหนเราก็ต้องทำตามแบบของเขาหาออเดอร์มาเดี๋ยวลูกค้าจ้างต้องทำตามแบบ
อืม อืม ค่ะ
ไม่จะนั้นไม่จะนั้นมันใกล้ไม่ได้แต่ว่าตำมั่วๆค่ะ
อืม ถึงคนที่จะต้องไปหาไอ้เส้นของกระจูดกับคนที่มาเอ่อทำจักสานเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นคนเดียวกันก็ได้ยินดีนึกว่าเป็นพนันไหมคะพี่ยินดีไม่ถึงว่าใครหาจูดมาขายก็หากันไปไอ้คนที่มาจักสานหรือมีฝีมือในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ดับกันไปตรงเนี้ย
ได้
ทำกันเป็นเพื่อ
จ้ะแบบนั้นค่ะแบบนั้นค่ะ
อือฮึอืมค่ะ
ถ้าว่าอยากว่าไม่อยากอีชื่อก็ไปหาเอง
อืม
ถ้าว่าอยากว่าไม่อยากอีชื่อไม่อยากไปหาก็คือสื่อของของเขา
อือฮึ
ของเขามันมีอยู่แล้วคนที่ว่าเขาหาโดยโดยตรง
อ๋อ
ที่เขาไปไปเกี่ยวโดยตรงก็มีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าตรง
อ่ะ
ถ้าว่ารีบไปเนี่ยเราไปซื้อจุดคนนี้ก่อนว่าก็แค่มาแล้วเป็นเนี่ยอ่านก็รีบแล้วเดี๋ยวถ้าเราไปต้อนอยู่มันจะ
อืม อ๋อ
ไม่ตันแล้วเป็นเนี่ย
เราก็เอาที่เขาตากแห้งสำเร็จตัก แงะเบนมาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้วก็เอามาจากสารต่อได้เลยขนาดนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ายี่สิบเซคนของสมาชิกกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้ว่าก่อให้เกิดได้ได้ยี่สิบเซคนนั้นมันอาจจะมีเครือข่ายของคนแต่ไปหาจูดมาแล้วก็เอามาเป็นวัตถุดิบเพื่อที่จะขายต่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านยวนนอกกันทั่วๆเลยแหละท่าพนันเนอะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ที่ต้นจือก็มีที่ไม่จ้านก็มีที่ต้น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 ใกล้ใกล้ใกล้ไปนั่นเนี่ย
อืมค่ะ อืม
บางคนก็ว่าก็หนังไม่ได้แค่เอวว่าก็ลงไปจูดเองก็ลงมาใกล้ก็ว่าพอได้เบี้ยจ่ายเนี่ยก็กลัวไปเนี่ย
อ่า
ซึ่งคนที่ซื้อก็มีลาเลยว่าถ้าบาทุต้นทุกต้นไม้เรานะถ้ากี่ทิพกำนี่ทิพมัดเลยเป็นเนี่ยคุณจ้างลาเลยเป็นเนี่ยแบบเนี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่รายได้หรือว่าการขายไม่ว่าอีเป็นจูดเทเป็นวัตถุดิบก่อนเทอีสานหรือว่าการแปรรูปออกมาเป็นจักสานแล้วเนี่ยค่ะมันจะทำให้เรามีรายได้หลักในการเลี้ยงครอบครัวเลยเหรอคะพี่ยินดีค่ะหรือว่า พันพือ
ได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะได้เลยค่ะไม่มีแต่ว่าไม่มีกระจูดเนียน มันมีการเล่นมีมีผู้ชายแต่ว่าปลาแต่ปลาปลามันมีน้อยมันน่าไม่ได้ทุกวันเนี่ยก็มันไม่มีรายได้ทุกวันแต่ว่ากระจูดมันไม่มีรายได้ทุกวันเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เหมือนปีนดีบอกว่าเรามีกันอย่างอุดมสมบูรณ์แสดงว่าไม่คิดคือคือมันไม่มีวันที่ว่ากระจูดนั้นมันจะเม็ดไปจากพื้นที่ของเคร่งหรือว่าบ้านย่วนนอกอย่างนั้นใช่ไหมคะเราเรามีกระบวนการในการดูแลเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของทรัพยากรกระจูดกันโยมังไม้ค่ะในพื้นที่นั้นพี่ยินดีค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ดูแลกันค่ะ
ค่ะ
อืม ดูแลกันดูเหมือนเหมือนว่ากล้วยป่าเขาก็ดูแลให้ว่าอยากจะเอาจุดกันได้ได้ตามมาหากินได้ตลอดคนในหมู่บ้านในชุมชนได้มีอาหารตำอยู่ตลอดก็ก็ดูแลกันต่างผู้ใหญ่กำนันเลยเป็นเนี่ย
อืม อืม
ต่างหมู่บ้านก็ช่วยกันดูแลกันเองค่ะ
ค่ะค่ะที่นี่ตอนนี้เนี่ยพอมันดังขึ้นมาจากเถนายกลงมาพื้นที่นราธิวาสนะคะพี่เดียวคงจะติดตามนะ
ค่ะ
การสั่งเสือของคนที่นิยมจะเสือหรือชายกระจูดเนี่ยมันมีผลไหมคะกับกระแสของการรณรงค์ให้เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้กันมากขึ้นนะคะ
มีผลค่ะมีผลมีผลเหมือนกันค่ะเมื่อนราธิวาสกันอย่างตั้งปีดีไม่ไปเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเป็นเหมือนเหมือนตัวดิบเนี่ยตัวดิบแบบพีนดีทุกไม้รักหีทิพน้อยแล้วเป็นเนี่ยก็มีกลุ่มกันนราธิวาสค่ะ
ค่ะ อือหือพันผือมัง อ๋อ อืม ค่ะก็คือถ้าอ่าเชิญเชิญเลยค่ะพินดีค่ะ
ก็ก็ ค่ะ ค่ะก็คือไม่ใช่เป็นใจเป็นไรนี่จะต้องไงก็ตลอดนะคุณมีนะอันมีนะบินเรือเองอยู่ อยู่ ผู้เฮ้ยกุกเคียนเจ้าว่ากุกเคียนนั่นแหละก็ตลอดเลยเขาจะตั้งมาตามนี้เหมือนต่างกลุ่ม
อืม อืม
ว่าจุนจั่วกันพอเราเป็นกลุ่มกระจูดด้วยกันเราก็ช่วยเลือกกันค่ะ
อ๋อ อืมแสดงว่าไม่ใช่เราอยู่แค่เพียงกลุ่มเดียวในการที่อีแก้ปัญหาถ้าว่าไม่มีไอ้นั่นหรือว่ากลุ่มอื่นเขาทำไม่ทัน เราก็สร้างเป็นเครือข่ายของคนที่เป็นกลุ่มกระจูดและก็เอื้อเฟื้อและก็สนับสนุนส่งต่อๆกันไปได้
จะ ได้ค่ะ หมดเลยในกลุ่มวันนี้อ่ะ ได้ภาษาลูกในปีนี้ก็เชื่ออยู่กันค่ะกลุ่มหยันนอกเจอเลือกกันบางทีก็ไม่ตันก็จะมาตั้งปีกลุ่มหยันนอกก็ให้ช่วยไปเป็นปันน้อยเลยเนี่ยเป็นปันใบเลยเป็นเนี่ย
อ่า โอ
ก็ช่วยก้นลาถ้ามาจิกทุกคนก็ต้องช่วยเข้ากันลาเพราะเราก็เป็นเคยเป็นเครือข่ายของเขากันเป็นเนี่ย
อืม อืมก็คือต้องระดม
ได้มีอันตำตลอดค่ะ
อืมค่ะที่นี่อ่าลูกค้าส่วนมากที่เขานิยมในการใช้กระจูดเนี่ยค่ะเขาจะสั่งมาจากไหนมั่งเพื่อว่าบ้านเราหรือว่ามาจากไกลๆตำอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าเลยนะคะลูกค้าที่ทั้งกระเป๋าใช่ไหม
ค่ะ มันมันที่เป็นลูกค้ารายย่อยอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อ๋อหลายย่อยมันจะมีจากปาก นวดจากกรุงเทพก็มีมั่งแต่ว่าน้อยๆเพราะว่ากลุ่มกระจูดมันเยอะในตำบล ในอำเภอชะอวดมีตั้งสามสิบกลุ่มซึ่งมันก็เยอะแต่ว่ามันอยู่ในกลุ่มอื่นมั่งอะไรเป็นอย่าง
อื
แต่กลุ่มเราวันจะมีอยู่กันอยู่ในโครงการบรรดาดำริจะท่งเป็นการบ้านก้าวราชวังค่ะ
ม ค่ะอ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ตอนที่ตอนปีที่แล้วนี่ก็กลุ่มเป็นของ พัฒนาพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ก็มาช่วยเหลืออยู่กันก็มาก็มามาหลักเปล่าเป็นกระเจ้าค่ะ
อ่า
มาให้จ้านเป็นปันปันหน่วยกันค่ะมาช่วยจ้านเมื่อพวกเราก็ได้แบ่งกันช่วยจ้านกันสมาชิกทุกคนค่ะ
อ๋อ อืม อืมค่ะเอ่อคนที่สนใจว่าอีมาเรียนรู้ในเรื่องของการจักสานกระจูดมังเนี่ยพี่ยินดีคะกำลังนึกว่ามันอีขาดแคลนมาสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆอะค่ะเกรงว่าอีเม็ดเธอตั้งแต่คนเท้าๆเลยแต่เดี๋ยวเด็กมันนี่ไปตั้มเอิญใช่เม็ดแล้วเนี่ยค่ะกระบวนการในการถ่ายทอดงานฝีมือแบบเนี้ยลงสู่กลุ่มเยาวชนอะไรต่างๆมีแนวทางแบบนี้มากมายคะที่กลุ่ม
มีค่ะมีแต่ว่าเมื่อในในหมู่บ้านเรานี่เด็กนี่ไม่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะตอนตอนก่อนนี่ไปโรงเรียนนี่ต้องช่วยพ่อแม่ก่อนต้องเทมเปล่าค่ะต้องจ้านเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ อืมค่ะ
ทำได้ทุกคนเด็กๆค่ะ
อืมก็แสดงว่าไม่ต้องกังวลว่ามันดีสูญหายไป
ไม่ให้ค่ะ
ค่ะ
นอนเลย
คนตำเอิญที่เขามาแลกงานแล้วก็อีฝึกปรือฝีมือในการจักสานกระจูดเนี่ยยังเราดับพนันมังไม้คะพี่ยินดี
กลุ่มอื่นยังไม่ค่อยมาแต่ว่าเมื่อโรงเรียน ของตำบลก็น่าเนี่ยแบบนักเรียนมันเขาให้ปีเดียนไปสอนเด็กวันวันอะไรเป็นอย่างก็ไปก็คือไปสอนค่ะ เด็กรู้ไปกันเมืองต้นค่ะแต่ว่ามันจะไอจำนานนั้นป้าว่าต้องการตลอด
อืม อืม
จำนานแต่ว่าก็ว่าไปวันสองวันนั้นมันมันยังไม่ มันได้รู้ ได้เรียนรู้ไปว่าเอาแบบนี้แบบนี้จะทำกับปลาอะไรแบบเนี้ย
อืมค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นชุมชนที่ยั่งกระจูดในการที่จะสร้างรายได้ลักๆให้กับพี่น้องเลยสำหรับเทบานย่นนอกนะคะทุกวันนี้เรามีปัญหาอะไรมากมายในกระบวนการทางเรื่องของการผลิตหรือเรื่องของการขายนะคะพินดีหรือรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาคนในยุคนี้พอได้รู้เรื่องอะไรต่างๆเขาก็สนับสนุนกันเยอะขึ้น
จ้า ก็ก็ดีมากเลยจะจะไม่นี่ดีมากค่ะ
อืม
ตั้งแต่ก็ตั้งว่าอ่านอ่านอ่านลูกค้าคาดไปมั่งบางบางครั้งว่าก็อ่านอ่านโครงการบรรดาลีนี่
อืม ค่ะ
คือทำได้ตลอดค่ะเราทำตั้งใจว่าปีงและทุ่งสามครั้งก็อย่างดีปัญญาทำตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ปัญญาเพราะว่าเอ่อตั้งทุนที่บาจีบันโอเค
อืม ค่ะ
ตาม
อือฮึ
ผู้กองก็รับผิดชอบดูแลอยู่กันค่ะ
อืมค่ะทีนี้ในส่วนของปัญหาอื่นๆก็คือไม่ไม่ไม่มีที่ในขณะนี้แบบนั้นนะคะ
จ้า
คนเท้าเท้าสุดเนี่ยที่จักสานกระจูดอยู่เขาอายุเท่าใดได้คะพี่ยินดี
เอ่ออายุเป็ดสิบว่าก็ยังจ้านได้ค่ะ
อืมก็คือถ้าแล่เห็น
เป็ดสิบว่ายังจ้านได้ค่ะคนที่แข็งแรงอะ
เอ่อ อ่าค่ะ
ค่ะ
แล่เห็นหนังได้ไม่แคดลังเอ่อถ้าว่าแล่ไม่ชัดก็คือไซเวนพะนี่ก็ยังเป็นอาชีพที่ทำได้ไปจนคนเฒ่าๆพะนั่นแน่นะ
ไม่เก็ดหลังค่ะ ค่ะแม่แม่ปีแม่ปีอายุเป็ดสิบสี่แล้วแกหนังจ้านได้แต่ว่าแกจ้านแบบคนเก๋นะจ้านจ้านกับแกนอนอะไรเป็นนั่นเนี่ย
อื
จ้านจ้านกับแกนอนแกหนักเป็นยืนไว้เป็นเนี่ยแกว่าจ้านตังรักกันคือก็เก็ตเก็ตเมื่อยเมื่อยคนแก่ๆก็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 ยังจ้านได้จ้านจ้าจ้านอะไรเนี่ย
ม อ่า
ปุ่นนอนอ่ะค่ะ
ค่ะค่ะอยากจะโชว์ผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าเราพัฒนาจนสุดยอดของงานฝีมือในกลุ่มเราเนี่ยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนมั่งครับยินดี
อืมตอนนี้ตีว่ามันอันงานมันพอถ้าเขาเขาตั้งตามออเดอร์นะในในกลุ่มไม่ค่อยมี
ค่ะ
เพราะว่าช่วงช่วงหมดเลยพัฒนาสังคมก็ค้นมาเลยว่าซื้อค้นไปช่องรถหมดเลยยังกาตี
อื ม
ข้องโครงการมาดามรีตีช่วงก้าหลักจะว่างงานยังเป็นร่างเป็นร่างงานนั้นยังไม่ได้ช่วงที่
อ่าแต่ว่าก็มีเจ้าเม็ดแล้วอืมหมายถึงว่ามีเป้าหมายในการที่ส่งไปเม็ดแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าทหารกา กองทัพก็ ว่ายังตึงยังงานนั้นยังกองทัพก็จัดการมามาคุ้น
ค่ะ
ยังมาคุ้นเลยตึงงานติดตั้งยังยังไม่มีโอกาสถ้าว่า
อื ม
รูปแบบมันจะ เป็นเหมือนตานคุณยิ่ง
ค่ะ
คุณยิ่งก้าวละจะว่างมันจะก็ก็ก็ต้องการจะเป็นหูไม้ค่ะช่วยช่วยพี่เลยแต่ว่าอันนั้นทุ่งก็ก้าลังมาแล้ว
อ๋อ
ติดลังมาแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
มันได้ช่วยเลย
อ่าเห็นไหมคะยุคหนึ่งที่เรามองว่าเป็นสินค้าที่ขายยากแต่พอเราพื้อกันเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็ใครต่อใครให้ความสนใจในการสนับสนุนกะมันสร้างรายได้ให้กับสมาชิกที่เป็นกลุ่มจักสานนี้ได้เป็นอย่างดีตอนนี้รายได้ของทีมงานก็เลยแล่จะเป็นกอบเป็นกำขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่ยินดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
อ่าถ้าสมมติว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มยวนนอกหรือว่าผลิตภัณฑ์ในในชาวอวดเนี่ยก็ก็สอบถามได้ใช่ไหมคะว่าเป็นเครือข่ายกันทั้งเม็ดค่ะบอกเบอร์โทรที่อยู่ของกลุ่มอะไรได้เลยค่ะพี่ยินดี
ได้ค่ะ ได้ค่ะปินดีค่ะเนี่ยทุนไปหน้าค่ะพวกอาที่สาวมาจ้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าเคยขาดอะไรได้ติดต่อกันได้ได้ช่วยกันได้
อือหือ
กลุ่มกระจูดในอำเภอชะอวดไม่ว่า อำเภอไม่ว่าจังหวัด จังหวัดไหนในประเทศไทยเมื่อนอกจังหวัดนราธิวาสก็ยังติดต่อกันมาได้ค่ะช่วยให้ได้ขาดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะคนที่เป็นจักสานกระจูดด้วยด้วยกันเนี่ยมันผียินบอกว่าสามสิบกลุ่มอยู่ในชะอวดเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะคะเรามีเถียวแกงแย่งลูกค้ากันไหมหรือว่าเรามีปัญหาอะไรเถียวไม่ดีกันไหมอะไรพวกนี้คะหรือว่าเราพล่อไปด้วยกันเป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือกันได้ในแต่ละกลุ่ม
ไม่น้อยค่ะ หลอกล่อกันไปได้ช่วยเหลือกันได้บางที่ถ้าว่าของเรา สมาชิก บางทีอ่านจากการเลยเป็นเนี่ย
อืม
คุณนูตามปดีมีอ่านเลยมั่งไม้มั่งนี่อ่านอ่านเบาๆเร็วประเดี๋ยวแต่ปดีตามปย่อยเลขกลุ่มนู้ที่ว่าก็มีเลยมั่ง
อืม อื
ซึ่งปย่อยก็ว่ามีปานี่ปปีดีปีดีเอาไปจากโรยตาซึ่งเนี่ยได้กระจายให้สมาชิกให้สมาชิกซ่านปลางๆปนั้นนี่
ม อืมค่ะ
ก็ช่วยกันได้ค่ะในเครือข่ายค่ะ
ค่ะแส
ก็ช่วยด้วยกันค่ะ
ค่ะพี่ดีแสดงว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยฝีมือที่มาจากงานออเดอร์ซึ่งรับไหวเนี่ยสมาชิกในกลุ่มต่างๆก็ทำให้ได้เป็นคุณภาพใหม่ๆกันใช่ไหมคะหมายถึงว่าเหมือนเหมือนกัน
ไม่ไม่ค่ะค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนไก่ๆกันหมดค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าเราเชื่อมโยงมาจากวัตถุดิบเหมือนพี่ดีบอกว่าเอาต้องการหูเป็นไม้เนี่ยมันต้องเอามาจากพื้นที่ไหนต้องเอิญบางไม้คะหรือว่าเราดับมันปลือลาวตรงนั้นเนอะ
อืมต้องเอาจากพื้นที่อื่นกะเชียงใหม่กะ
โอ้เครือข่ายไปไกล
ปีดีสั่งมาจากเชียงใหม่มาแบ่งกันสมาชิกกี่คนหัวคนยี่สิบกูยี่สิบกูพอตอนนั้นนั้น
อืม
การคุณยิ่งจะลุงจิตนั้นที่ว่าอยู่ในปลาจะดำเลียนแกต้องการหูไม้มาซึ่งก็เลย
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าให้ช่วยให้ช่วยใช้หูไม้ขนาดเปล่าสิบสองทิปก็เลย
อืม
สั่งสมาชิกเนี่ยพออัดลังกันเสร็จแล้วเป๊กลังแล้วเนี่ยยังดาวก้อยของตับมาตุกค่ะยังไม่ตุกที่แต่ว่า
อืมอืม อืมเอาละ
ได้ไปกาไล่ ไล่ปันน้อยแหละจักปันน้อยได้ไหมไม่รู้เราเออไม่รู้กี่ร้อยน้อยไม่ได้อันที่แต่ว่าทหารผู้กองก็มา
อืม
รับผิดชอบให้ค่ะ
อืมเอาละค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจไปด้วยกันในการที่ยังยังโยวายในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนยังคงจักสานแล้วก็ยังมีสืบทอดแล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดได้ได้ของกลุ่มนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ยินดีเพชรเกลือค่ะเป็นประธานกลุ่มกระจูดบ้านยวนนกนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะถ้าหากว่าพี่น้องอยากจะสนับสนุนนะคะของเอ่อกลุ่มกระจูดบ้านยวนนอกอยู่เทมูที่ซีตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ฟังเบอร์โทรให้ชัดๆค่ะศูนย์ แปด ห้า หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สองค่ะ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สองนะคะ